แล้วพี่พงพัน์ขออนุญาตนะรอดมาได้ยังไงฮะอ๋อผมหมอสั่งตัดขาผมผมก็เหมือนคนตาบอดแล้วเนาะหาวิธีรอดผมก็ดูในโทรศัพท์ครับดูใน YouTube แล้วก็เห็นอาจารย์เนี่ยแหละพูดบอกว่าเรารักษาเบาหวานเราต้องรักษาที่ต้นเหตุผมก็มั่นใจเลยผมเหมือนก็เห็นแสงสว่างครับผมต้องสั่งยาตัวน,นี้มากิน <laughs> ไม่งั้นมผมโดนตัดขาแน,น่อ,อพอทานยาได้ ห้าวันคุณหมอก็มาดูอีกทีหนึง่งเขาบอกองั้นก็ชะลอ,อการไปก่อนนะรักษาดูตามอาการพออีกสิบวันก็ามาดูอีกรอบหนึง่งก็บอกว่าขอแสดงความดิใจก,กับคุณลุงด้้ยนะไม่คุณลุงไม่ต้องโดนตัดขาแล้วเพราะแผลคุณลุงดีขึ้น,ด,นดีขึ้นครับแล้วน้ําตาลในเลือดก็ต่ําลงครับเพราะผมทานวิธีแต่ผมไม่ได้บอกหมอครับว่าผมทานวิธีผมเขาห้ามครับมหมอโรงพยาบาลจะห้ามเราทุกอย่างที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของโรงพยาบาลผมก็เอาสุกแล้วก็แอบกินนะครับ แต่ของโรงพยาบาลเราทานครบไหมยาสิ่งที่คุณหมอแนะนําแล้วก็ทานครบครับอันนี้เพื่อสมความมั่นใจใช่ไหมไม่ใช่ครับแต่ผมรักษาตามโรงพยาบาลตามที่หมอบอกผมเห็นเพื่อนๆแล้วก็คนที่อยู่รอบเตียงทุกคนโดนเหมือนกันหมดน้องสาวผมเองก็โดนครับตัดเพราะเขาไม่รู้จักวิซี่ครับแต่อย่างของคุณหมอจริยาบอกว่าตัวอาหารเสริมตัวนี้ก็ผ่านการทดลองกับกลุ่มผู้ที่เป็นเบาหวานด้วยหรอคะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราได้รับทุนวิจัยเพิ่มเติมจากกระทรวงวิทยาศาสตร์หัดทุนเท็ดฟันมาให้ทำคลินิคเล้าทรีในผู้ป่วยค่ะแล้วทดลองไปกี่กี่คนครับคุณหมอประมาณเป็นหลักร้อยแล้วค่ะเป็นหลักร้อยใช่นั่นหมายความว่าเขาเป็นเบาหวานอยู่แล้วใช่เขารักษาตัวอยู่แล้วแล้วก็ทานอาหารเสริมควบคู่ไปกับทานยาของคุณหมอแล้วดูสิว่าเหมือนกับว่า ได้ผลดีขึ้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในใน,ในงานที่ทำนะคะแล้วผลออกมาเป็นยังไงครก็เป็นที่น่าพอใจก็คือว่าคนที่ได้ผู้ป่วยที่ได้รับยากับอาหารเสริมควบคู่กันเนี่ยก็คือ,อะจะสามารถทําให้ควบคุมน้ําตาลได้ดี